สวัสดีและกทักทายเด้อนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube เด้อนะครับ มาเบิ่งการทำงานนะครับทางด้านรถขุดนะครับมื้อนี้เป็นรถขุดทางด้านค่าย SANY นะครับ เป็น SANY เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี นะครับ ของด้านทางทีมงานชอวัชรินทร์นะครับเป็นทีมงานผมเองนี่แหละนะครับเป็นรถเถ้าแก่ผมเองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุยงานทั้งน้องสางไงนะครับ บังคับคนทนโดยอาจารย์กล้วยนะครับหนุ่มน้อยร้อยโลนะครับ <laughs> นี่คือสายยาผลนะครับพี่น้อง วันนี้เขาทำงานเป็นคู่นะครับกับยันมาสีเก้านะครับ จานฝ่ายนะครับ จานกล้วยเป็นผู้จกนะครับจานฝ่ายเป็นผู้ดันนะครับ บอกน้ำแมนแล้วนะครับว่าจานฝ่ายมีแห้งกลัวนะครับพี่น้องเป็นคนดันนะครับ <laughs> อาจารย์กล้วยบ่มีแห้งนะครับมีแต่จกอย่างเดียวนะครับจานฝ่ายนี่มีแห้งหลายกลัวนะครับเพิ่นดันพร้อมเด้นะครับ ทางด้านอาจารย์ฝ่ายนี่ ได้เปรียบนะครับอาจารย์กล้วยจกซื่อๆบ่เป็นท่านะครับ <laughs> มาดูตัวแรงในตำนานครับเจ้าล็อกกี้นะครับ ล็อกกี้ร้อยหกห้านะครับเป็นยางเก้าเด้อนะครับรถขี้ไงนะครับพี่น้อง โอ้เสียงลั่นๆนะครับ โอ้ เหยียบป๋าเหยียบ <laughs> เป็นทางด้าน พ่อใหญ่โทษนะครับ <laughs> เป็นทางด้านพ่อตะแกผมนี่ละนะครับเป็นคนขับเองนะครับ โอ้ ว่าเป็นสิบล้อเท่นะครับ <laughs> ขี้ไงนะครับสำหรับล็อกกี้คันนี้ครับเป็นรถยางเก่านะครับ ไปแล้วสบายสบายนะครับ เป็นเครื่องรถของหานะครับ มาเบิ่งการทำงานของ SANY ครับ SANY ร้อยสามห้าตัวนี้ใส่เป็นเครื่องอีซูซุด้วยครับพี่น้องครับเป็นเครื่องอีซู ซี เอช เค นะครับ ส่วนเรื่องราวของทางด้านปั๊มนะครับใส่เป็นปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี นะครับปั๊ม เค เจ็ด เอ นะครับ ค่าย SANY นะครับรถทั้ง ด้านรถใหญ่นะครับพี่น้องโอ้นะครับการบอกการจาอาจจะติดขัดแน่เด้อนะครับทั้งด้านรถใหญ่ใส่เป็นปั๊ม เค สาม วี เด้อนะครับ รถน้อยใส่เป็นปั๊ม เค เจ็ด นะครับพี่น้อง มันกลับกันนี้นะครับหลายคนว่าเอ้าเป็นหยังคือวอใส่ปั๊มใหญ่ทั้งด้านรถใหญ่นะครับ อันนี้ก็บ่ทราบนะครับพี่น้องประเทศมาเนี่ยนี่นะครับ <laughs> ส่วนตัวผมเองก็งงคือกันนะครับว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ใส่ปั๊ม เค เจ็ด คือกันนะครับกับรถน้อยนะครับ แผ่นแท็กนี่น่าที่อยู่ประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับพี่น้องข้างบนนี่ใส่เป็น รุ่นเลื่อนนะครับข้างล่างก็เป็นรุ่นเลื่อนคือกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหกลูกนะครับพี่น้อง อ่า จานก้อยเป็นคนตักจานไฟเป็นคนดันนะครับ <laughs> งานคู่กันครับ รถดำกับมากหนาหลายตาครับพี่น้องหลายข่ายหลายทีมงานไม่งานน้ำกันนะครับ คันนี้เป็นซีดีห้าร้อยนะครับสีเขียวนะครับข้างหลังนี่ก็เป็นสีโอ้นี่เป็นสีพิเศษนะครับพี่น้อง เป็นซีดีห้าร้อยคือกันนะครับเป็นหัวแคบนะครับ ฝั่งนี้เป็นยันมาสีเก่านะครับฝั่งพุ่นเป็น คูโบต้านะครับ เป็นเป็นคูโบต้าห้าสิบนะครับพี่น้องโอ้เสียงบัวหวานนะครับ ผมกับข้าเห็นงานอยู่ที่ละครับผมไม่ได้ไปถ่ายคลิปเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมาว่างที่หาเวลาไปอยู่นะครับ ส่วนข้างหลังผมก็เป็น SANY เอส วาย หนึ่งสามสี่อีกคันนะครับเป็นของทีมงาน อีกทีมงานหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่ะมาดูการถอยเทของมิซู ซูเปอร์เกเตอร์นะครับ เป็นอีกขั้นนะครับของทางด้านทีมงานชอวัชรินนะครับ ตัวแรงในทีมงานนะครับ กวนดำปือเลยนะครับ โอ้ว่าธรรมดา เอาละเอาละหัวหน้าเอาละสุดยอด เป็นเครื่องร้อยห้าสิบด้วยนะครับพี่น้องร้อยห้าสิบเทอร์โบนะครับ เขามาเร็วนะครับ โอ้ยกล้อวะยกล้อวะ <laughs> บ่ไหวนะครับคันนี้จอดตัดสินยกล้ออยู่บ่เศร้านะครับ เอาแจ็คช็อตนะ ไปไป โอ้รถไถคูโบต้าเสียงโบหวานแห้งครับพี่น้องปู้ปู้เลยนะครับ อยากไปถ่ายเพิ่นเด้เลยครับ เอาเอา ดันพร้อมกันนะครับ <laughs> เอามาเบิ่งมีสู้ต่อครับสิขึ้นบ่นี่ ดินมันบ่ค่อยออกนะครับพี่น้องเพราะว่าฝาถ่ายมันบ่มีหลักนะครับ ฝาถ่ายหาบกับบ้าขางนะครับพี่น้อง มันดินก่อนใหญ่ก็เทบ่ออกนะครับ ต้องใส่ไมโครซอย ไปไป ออกตัวแกว่างไว้ยังนี่ <laughs> ว้าย บ่ ว่ามันออกตัวแกว่างอ้อแรงจัดเถอะน้อ เอ้าถอยอีกวันนี่ โอ้โซ่พลังขนาด สุดยอดสุดยอด มาตรฐาน ดินบอกมาท่านเบิร์ดนะลูกพี่ เออไปวันนี้ ที่ได้พักผ่อนนะครับพี่น้องที่ได้พักเที่ยงแล้วนะครับกินข้าวกินน้ำซะก่อนจังมาลุยกันใหม่นะครับ มาอีกขั้นแล้วครับผมสลับฮีโน่เมกาซีห้าร้อยนะครับคันนั้นเป็นลอยซีหาเด้อนะครับ เป็นขอกสองห้าวนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันของทีมงานชอวัชรินนะครับ กำลังฉีเตรียมท่าทางถอย ที่ดินนะครับพี่น้อง สำหรับบรรยากาศ ฟ้าฝนมื้อนี้ก็ เป็นสีครึมๆนะครับคือเบิดมือพุ่นละนะครับ ลิ้นมาแน่เป็นลังเทือนะครับพี่น้องแต่บ่แห้งนะครับก็ถือโอเคดอกนะครับเพราะมันบ่ไงนะครับ กันตกมาแห้งก็สิโอ้ เฮ็ดงานบ่ได้อีกละนะครับ มาเลยครับมาแล้ว ถอยมาแล้วครับ มาดูว่าจะถึงที่ไหมนะครับแรงจัดบอ มาแล้วครับเหยียบมาแล้วควนน้ำปื้อกันครับแต่บ่หลายซ้ำครับมีสู้นะครับบ่หอดครับโอ้สุดก่อน ใจขาดแล้วครับพี่น้องฮอดนี้ละนะครับมายกบาทนี้ มันต้องหาดินแห้งมาปูซะก่อนแล้วครับพี่น้องนี่มันจะเขามาสุดนะครับ ส่วนนี้ดินส่วนนี้ดินแห้งก็หายากอยู่นะครับ <laughs> ค่อยๆแก้ปัญหากันไปนะครับ โอ้ ขึ้นได้เสยนะครับ แห้งบ่ธรรมดา ต่อยที่หาก็ได้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับจบคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ไปที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับกดติดตามนำแน่กดแชร์ให้น้ำพร้อมนะครับพี่น้องทางด้านอำนาจเจริญโหล้อซิ่งนะครับ ลากันไปด้วยกับเจ้า SANY นะครับ SY หนึ่งสามห้าสี่นะครับของทีมงานช.วัชรินทร์นะครับเป็นทีมงานเฒ่าแก่ผมนี่แหละนะครับ อำลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ